สวัสดีค่ะกิกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบห้า เดือนตุลานะคะ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ โอเค วันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ หลายคนอาจจะตื่นเต้นว่าช่วงนี้ราคาทองคำวิ่งดีๆนะคะ ดีทางไหนทางข้างล่าง <laughs> ก็เอ่อ time frame weekly เหมือนเดิมนะ คือแรงขายยังเยอะอยู่นะ แล้วก็เข้าใกล้กว่าเมื่อวานเลยนะคะ เข้าใกล้ หนึ่งหกแปดเจ็ดจุดสี่เก้า ซึ่งลองมองตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเขากำลังเดินทางไป แต่ว่าจังหวะการไปเขาอาจจะไม่ได้ปรื๊ดทีเดียว แต่วันนี้เข้าใกล้กับเมื่อวานนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาลุ้นกันต่อว่าพี่เขาจะ test ภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่านั่นเองนะคะมาดู daily กัน ที่ daily นะคะ หลุดลงมาจากกรอบล่าง daily ของสัปดาห์นี้นะ ที่ หนึ่งเจ็ดสามสอง ลงมาไกลแล้วทีเดียวนะครับ ก็เอ่อมันจะไปไหนต่อนะ หลายคนอาจจะเริ่มแบบคิดว่ามันทำ low เนี่ยจะทำ low ใหม่ไหม หรือว่าสูงสุดหรือยังนั่นเองนะคะ ที่มุมมอง daily เองนะคะ ตัวแรงซื้อแรงขายตอนนี้นะคะ แรงซื้อไม่มีเลยนะ แรงขายเนี่ยตอนนี้พักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อการเคลื่อนไหวหลักๆต้องไปลุ้นที่ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าถ้าเป็น time frame daily เองอ่ะ มันอาจจะมีการเคลื่อนไหวของราคาอยู่ในกรอบนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นกรอบที่อยู่ใต้ หนึ่งเจ็ดสามสอง แล้วนั่นเองนะครับ โอเค มาดูสี่ชั่วโมงกัน <coughs> เมื่อวานเราบอกว่าราคามีโอกาสทำ new low ใหม่นะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อวานเอ่อ test ไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยลงต่ำกว่านะ ไปติดอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าเจ็ดจุดสี่สี่ นะคะ อันนี้คือ support ล่าสุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้เซตตัวเป็น support ล่างของ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ด้านบนของ time frame สี่ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกจุดสี่เก้า นะ กรอบนี้กว้างแค่ไหนขอวัดหน่อย หนึ่งพันหกร้อย เบาๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือแบบว่าอยากจะ test ทั้งข้างบนข้างล่างแล้วนะคะ มีโอกาส test ฝั่งไหนเดี๋ยวเช็คก่อน <coughs> เอ่อเราเห็นว่าแท่งเทียนนะคะ อยู่ใต้รั้ว อยู่ใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ค่อนข้างไกล แล้วก็อยู่ใต้ support แข็งแรงที่สำคัญด้วยนะครับ แรงซื้อแรงขายนะคะ แรงซื้อตอนนี้ไม่มีนะคะ แต่แรงขายก็พักตัวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของราคานะคะ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้คือติดอยู่ในกรอบ สี่ชั่วโมงนะคะ ก็มีโอกาส test ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือ หนึ่งหกเก้าเจ็ด เนี่ยมีโอกาส test อีกรอบหนึ่ง หรือว่าถ้ามันไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะขึ้นมา test ข้างบนได้อยู่เหมือนกัน ภาพรวมของมันคือ sideway ติดอยู่ในกรอบ สี่ชั่วโมงนี่แหละ แต่ว่ามันมีโอกาสไปทางไหนมากกว่า เดี๋ยวดูย่อยกว่านี้ดีกว่า ที่ เอช หนึ่ง นะคะ ล่าสุดนะคะ ลงมาติดที่กรอบย่อยของ เอช หนึ่ง ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยจุดห้าสี่ พอดีเลยนะ ข้างบนตอนนี้ยังไม่เซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองเป็นกรอบเดียวกันกับ กรอบสี่ชั่วโมงที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งหกไปก่อนแล้วกัน <coughs> แรงซื้อแรงขายตอนนี้ก็น้อยทั้งคู่นะคะ ก็เป็นลักษณะของการแบบ sideway อยู่ในกรอบของราคา แต่เราเห็นอะไรเมื่อกี้เราเห็นแท่งราคานะคะที่สี่ชั่วโมงก็ยังอยู่ใต้รั้วอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ มาดูสามสิบ สามสิบ ตอนนี้แท่งนี้นะครับ ถูกดันขึ้นมานะครับ ตบขึ้นตบลงอยู่เนี่ย <coughs> ถ้ามีตัวลูกศรนี้คือแรงซื้อก็มากระทันหันหรือว่าดันทั้งแท่งนะครับสามสิบ แท่งสามสิบก็จะ มีแรงซื้อดันเข้าไปอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะแต่จะจบแท่งแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็จะมีแบบเหมือนกับ ด่านวัดใจสำคัญนะ ช่วงนี้มันเป็น sideway ดันลงนะ แต่เป็น sideway ที่แบบค่อนข้างกรอบกว้างอะ่ะมาดูที่สิบห้านะ คือตอนนี้สิบห้าเนี่ย คือราคาก็ถูกดันลงมาใต้รั้วอีกรอบหนึ่งแล้วพยายามที่จะ turn back ขึ้นไปนะครับ rebound ขึ้นไป ถ้า rebound ขึ้นมาแล้วราคานะครับ ไม่สามารถยืนระดับ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ได้เนี่ย มันจะ ตบลงไปสร้างเขาเรียกว่า new low ใหม่ได้นะครับ อันนี้คือด่านวัดใจสำคัญของคุณนะคะ วันนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก นะ โอเค ก็คือกรอบด้านบนของ สี่ ชั่วโมงนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นบริเวณนี้นะคะราคาจะมีแบบการกระตุกขึ้นกระตุกลง แต่ว่าให้ดูลักษณะการปีนของราคา ถ้าปีน แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame เอ็ม สิบห้า หรือว่ากรอบของ สี่ ชั่วโมงไม่ได้นะครับ ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก เนี่ย การ turn เป็นขาขึ้นของราคานั้นจะทำได้อย่างค่อนข้างยากอยู่นั่นเองนะคะ โอเค เห็นภาพเนาะ และถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ทำไมมัน sideway แบบนี้นะครับ วิ่งเหนื่อยแล้วหรือเปล่าเมื่อวานก็เย็นนี้นะครับมีข่าวตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอีกตัวหนึ่งนะ ทุกคนเช็คด้วยนะครับ ที่จำไม่ได้ตัวเลขอะไร Core ซี พี ไอ หรอหรืออะไรสักอย่าง ซี พี ไอ Core ซี พี ไอ อะไรสักอย่างนะคะ เช็คในตารางด้วยนะครับ ตัวนั้นอาจจะทำให้ราคากระตุกนะคะ อาจจะกระตุกหลุดไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ของกรอบสี่ชั่วโมงได้ อันนั้นก็ต้องติดตามกัน ทีนี้เราเห็นแล้วล่ะว่าราคาอยู่ในกรอบ แต่ว่าทีนี้มาดูกันว่าที่บอกจุด rebound สำคัญหรือว่าด่านวัดใจแล้ว ถ้ามันหลุดออกจากกรอบเหล่านี้ล่ะ มันไปไหนต่อได้ โอเค เราเห็นแล้วล่ะว่าฝั่งขาลงเนี่ยยังดูได้เปรียบค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าข่าวเปลี่ยนทิศทางอีกระดับหนึ่งแล้วปีนได้ก็ไม่แน่นะคะ ราคาอาจจะ rebound ฟื้นขึ้นมาสักพักหนึ่งได้หรือเปล่านั่นเอง อ่ะ มาเช็คข้างล่างก่อนทุกคน ตอนนี้พ่อขาลงมาแรงอะให้ให้ ให้เกียรติท่านผู้ชมข้างล่างก่อน โอเค หลุดจากกรอบสี่ชั่วโมงที่หนึ่งหกเท่าไหร่นะเมื่อกี้หนึ่งหกเก้าเจ็ดนะคะ เลเวลถัดไปนะคะของ support ที่อยู่ใกล้ๆคือกรอบนี้นะครับ support monthly ที่หนึ่งหกแปดเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเล็งอยู่ว่าพี่เขาจะไปถึงหรือเปล่าในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ระยะถัดไปนะคะสุดระยะสวิงข้างล่างเลยนะทุกคนคือแบบว่า ลงเก่งมากนะครับ ในกรณีที่หลุดกรอบ monthly เลยนะครับเลเวลถัดไปของ support นะคะ ก็คือสุดระยะสวิงรายวันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหกห้าเจ็ดจุดหกหก นะครับ โอเค โอ้โห เกือบถึง หนึ่งพันหกร้อย เลยทีเดียว ถ้าลงไปนู่นได้นี่ก็โอ้โห นะครับ ใครรอช้อนซื้อ ทองแท่งจะไหวไหม ไม่น่าไหวนะ เพราะค่าเงินบาทอ่อนนะคะ ราคาทองโลกลง ราคาทองแท่งหรือว่าราคาบุลเลียนในประเทศไทยก็ไม่ลงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นซื้อทองต่างประเทศดีกว่าไหมอะไรเงี้ย ถ้าใครจะช้อนซื้อ หรือว่าเทรดแบบ spot นะครับ ราคาปรับตัวลงก็ sell ราคาปรับตัวขึ้นก็ buy โอเค ไม่เห็นจะยากเลย จะ worry อะไรกับราคาทองลงเนี่ย อะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าใจเลย โอเค มาดู resistance สำคัญ เมื่อกี้บอกว่า เอ่อ ถ้าปีนกรอบสี่ชั่วโมงได้ล่ะ เธอ ราคา มีโอกาสปีนไปไหนได้นะครับ เลเวลถัดไปของ resistance นะคะ ถัดจาก หนึ่งเจ็ดหนึ่งหก นะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสามสองจุดหนึ่งสาม ซึ่งเป็นระดับ กินเรียกเหมือนว่าระดับศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าผ่านแดนนี้ลงมาแล้วเนี่ยแบบ อื้อหือ นะคะ ไปไกลหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าปีนขึ้นมาได้นี่ก็ฝั่งขาขึ้นเนี่ยดูมีความหวัง <laughs> โอเค ถัดมานะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะคะ ที่ขึ้นไปติดเมื่อวาน แล้วก็ไปไม่ถึงฝันนะ ไม่ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวันก่อนนู่นข่าวกระชากขึ้นไปนะคะ โอเค แล้วก็ด่านถัดไปนะคะ ของ resistance คือ หนึ่งเจ็ดห้าสอง นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่จุดศูนย์เจ็ด ตอนนี้ราคานะครับ ลงมาวิ่งอยู่ในช่วงราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเย็นนี้ก็อย่าลืมเช็คข่าวตามที่บอกเอ่อช่วงก่อนข่าวมานะคะ ก็อาจจะวิ่งกระตุกไปมาอยู่ในกรอบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เช็คทีละเลเวลหรือว่าดูการผ่านด่านสำคัญของมัน โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย